โอ้ปวดรถรถ โอ้เรามาตามหมายเลขทีนี้วะนี่
อยู่
อ่า เกือบ มาเล่นร้านเราก่อนครับเดี๋ยวสักวันหนึ่งผมจะบากิ๊กมานี่
ไอ้วะ
ไอ้ลังกา อยู่ติดเขาพอดีเลยครับ
อยู่ช่วยเนอะ
มัน ผมมาเล่นร้านเราไปก่อนเดี๋ยวพวกไหวปลาเมียน้อยบากิ๊กมาจะลองนักตี โอ้ยมีแท็กเตอร์กันไอ้ยาแท็กเตอร์ไงวะ
นี่ตัว
ฮะ
อยู่ไหนเฮ้ย
ฮัลโหลสวัสดีครับเดี๋ยวผมคุณดำซิ่งครับโอ้โหย
เฮ้ยอ่ะ
ลอยครับลอยพอตึงดำซิ่งลอยเลย ไอ้ยา องเบอร์ไหนดีวะ
อยู่ไหนให้ หมอแล้วจอดจังเนาะ
อันเลยเลย อันเลยจออยู่อันนี้แต่ว่าดูมันอยู่ไหน
อยู่ไหนเดี๋ยวไปตัวเรียนบ่มึงก่อนจากต้องมันจากไปตัว
ไปเลยได้ไหม อืม เมื่อก่อนตอนนี้เป็นป่ายางส่วนยางส่วนปั๊มไปครับตอนนี้ตอนนี้ก็ทำเป็นไอ้รีสอร์ทแล้ว ตั้งแต่ก็ทำรีสอร์ทเราไม่ได้ มายบเลยครับไม่ได้มายบไอ้นั่นเลยไม่ได้ปากคิกปากอะไรมาเลย ต้องปากคิกมาแล้วคืนเดี๋ยว เจอกันวันเมียบเลยครับ จะทำระน้ำทำนู่นทำนี่นี่ผมว่าทำได้ตังค์เนาะรีสอร์ทติง อยู่ติดเก้าแล้วครับ เชื่อได้ว่า ไม่ติดทะเล อยู่ติดเก้าเลย อากาศเย็นสบาย นี่น่าจะทำรีสอร์ทนะ ผมว่าน่าจะทำรีสอร์ทมากว่าตรงนี้ ปรับปืนตี แท็กเตอร์ก็อีกอันนี้ ฮะ แท็กเตอร์ก็อีกรอยต่อเล็บมาแล้วกันนี่ แป้นบางนะ แต่ว่ารอยต่อต่อเล็บมาแล้ว คลัดน้ำมัน มีคลัดน้ำมันกับกันนี้ไม่อยากได้เอง คลัตช์น้ำมัน ของใคร ดี ห้าศูนย์ เอส คิดที่มา ดี ห้าศูนย์ เอส คิดที่มา เหนื่อยตาย แต่กระเด้งมันจะตายเบอร์ครับ ตอนนี้เต็กมันจะหล่นออกมา หัวมันจะนี่มันจะไปหน้านี่มันจะลบลัง จงรถมันจะไปหน้ามันจะตึงเต็กมันจะอยู่ลบลังไอ้นี่ จะเป็นคลัตช์น้ำมัน ตอนนี้องเดียวองได้มันจะน้ำมันครับโบ้ไอ้ององตาย องจะองตายมันจะน้ำมัน คลัตช์น้ำมันจะนักว่ากระเด้งประมาณหนึ่งตันครับ ประมาณหนึ่งตัน มันจะนักว่า ถ้าเครื่องเย็นๆเนี่ยพวกนี้น้ำมันไม่ร้อยเครื่องเย็น เดียวก็ไม่ไกลเดิน บอกเครื่องร้อนนั้นต้องเบี้ยวเลยเดี๋ยววะ รอบจัดเลยบอกเครื่องร้อน <coughs> อันนี้ไม่รู้ก็ใกล้รถ ไม่รู้ระบายความร้อนด้วย ลาเก้าอ่ะไอเบียร์ที่กันนี้ แต่ต้นก็กันนี้ก็ระบายความร้อนด้วย น้ำต้มกว่าแดง <laughs> ปรับพื้นที่ทำรีสอร์ท ทำรีสอร์ทเหมือนกับนี้เนี่ยดินแต่น้ำปลายปันนี้ไปครับ น้ำปลายของเตเลยดินปันนี้ ดินกลางเก้า แน่นร้อยดินนี้เลยวะแต่การลื่นร้อยเลยวะมันเป็นหลกรังครับไม่ใหญ่เป็นหน้าดินไอ้นี่เป็นหลกรังไป รังมันเล็กๆเนี่ยมันเล็กๆแบบนี้ เป็นหลกอินมันเล็กๆ แป้นยับบางเลยครับแป้นบางนะ ไปโตเล็บมาแล้วแต่ว่านี่ก็โตเล็บตรงนี้ แต่เม็ดเล็บนี้กันนะว่าอะไรเป็นเป็นเต็กเลยกันนี่ คือเม็ดเม็ดเล็บนี้นะวะ อันนี้อันบางเลยถ้าเม็ดเล็บนี้ ซึ่งเวลาเปลี่ยนแล้ว แต่บูทได้อย่างเต็มไปอะบูท เนี่ยบูท บูทอย่างเต็มไปเนาะ คลัตช์น้ำมัน ซี่ ตามน้ำไม่ช่วยเลยกันนี่ แต่ซี่เดิมผมว่าซี่เดิมมันแน่นอนว่านะ ซี่เดิมมันทดว่าแทรกเตอร์ ขึ้นใกล้เลยวะเนาะขึ้นใกล้ปะนี้ได้ว่าจอดมากัน ไปขึ้นใกล้ปะนั้น โอ้หลันครับกันนี้หลัน กันนี้หลันเน่พี่น้องไม่มีหม้อปัก อะไร ไม่ใจหม้อปักยังไง หลันรอยบดเต้นกับกันนี้ แทรกเตอร์นะใจหม้อปักมันไม่ร้อย แรงมันไม่ไก่ร้อย แรงไม่ไก่ดีใจหม้อปักแต่มันไม่นักกู้แต่แรงไม่ร้อย แทรกเตอร์ต้องปล่อยลงมานี่ครับต่อแรงร้อย ต้องปล่อยลง เดี๋ยวผมปามาเล่เล่ควันเอ็กซ์เอ็มจีครับ ควันตัวนี้กับร่องรอยลงกันแต่ว่าได้ไม่ได้
ลงกันเนี่ยมันใช่ไหมนะ
ต้องตั้งกองมันมาเลยเอ็กซ์เอ็มจีควันพอรู้รู้ไอ้นี่ไม่ลงกันจังหวะ
กล้องอันนี้มันจะมันอันนี้มันเบ้อนะแต่กล้องกล้องกูวัดตัวมันจะมานู่นตรงกลางนิด
อืม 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 เออ
มันไปกำเลย
อืม
ผมลองได้แล้ววันนั้นจีน
ตรงตั้งควันเอ็กซ์เอ็มจีรอยได้มาคือว่ามีเวลาตั้งตั้งมาเลยพี่น้อง ถ้าไม่ตั้งกันเรียบร้อยเลยแล้วผมบอกไม่ใจนั้น
นี่รถว่าได้รถว่าได้ปี
ควันไม่มีใกล้นะบ้านเรา
รถไม่ได้ปีปีนี่จุดเนี่ยจุดเตียนี่
อืม จุดเตี้ยเลย
จุดที่เตียละ
มันรถไม่ได้จอดนี่เหรอ
กูก็ยินมั่งอยู่นะ นะ
เออต้องยินต้องร้อยของเรา
อันบางทีลูกจุดอยู่แล้ว
อืม
วันเดียวไปกดเข้มอยู่วันเหยียดแม่ยุบปน
นี่ปุงเนี่ยปุงกี้เดี๋ยวได้อยู่ไปไปกดไอ้โตเกมนี่
เข้มหนาวออกมาอย่างนั้น
เออซึ่งกดกดในน้ำแล้วกินเลยไม่อยากกด
เปิดนะนะ
ปุงกี้บัง
อันนั้นต่ำตรงไหมกวาด
อืม
กลางใหญ่เบ้อเดียว
ไก่ใจเกมจีเหลืองควันนั้นต้องตั้งนะครับ
ผมจังไม่ลงกับเลย
ไม่ลงกับก้อย โตเลยอย่างเงี้ยมันกองต้องโรยนะแต่ว่าได้ไม่ใช่ได้ครับไม่ไม่ได้ได้ได้ไม่ได้กับกล้องไก่เลยนี่
เออผมว่าเอาที่บ้านมาได้เลยวันนั้น
ตามตองตลาดคือไม่มีครับ อืม
แม่ไปกำ
ต้องตั้งบ่อยรัด
กล้องกล้องรุ่นรุ่นเจ็ดรุ่นแปดมันจะนู่นตรงกลางอันนี้มันเบ้อ
ใช่
อันนี้ปนั้นนี้
ต้องตั้งบ่อยรัดควัน นี่เอือกนี่ผมมาต้องไอ้กู้จางนี่ก็ต้องตั้งบ่อยรัด แต่ถ้าเราเมื่อก้มโบ้เดี๋ยวนั้นนะก็จะตัดเอือกนี่ตุ่มเลยใช้กล้องโกเบก็ได้ก็มัดตุกก็ได้
เออไม่ต้องเปิด
ควันอันนี้ตานี้อ่าถ้าว่าได้ควันเล็กมันก็โกเบนกุดก้าวดีนี่แต่นี่กุดไม่ไก่ก้าวมันใหญ่แรงควัน
เออเป็นทีมเล็ก
มันบงจิมเล็กตึงควันใหญ่ แต่ถ้าว่าได้เอือกโกเบในร้อย กองโกเบคุดก้าวดีไอ้นะ
ยังไงนะ
นี่ถ้าได้โล่เป็นเต้เต้กวนนั้น มันก็ดี
เดี๋ยว
ถ้าได้กวนนี้เกี้ยว วันนี้ผมมาผู้จัดการครับ วันนี้ผมทำหน้าที่รองผู้จัดการกับรถให้ผู้จัดการหนังครับ <laughs>
ไปกำลังของขึ้น
อืม ออกไปตามลานกลางเต็นท์ แต่แล้วหน้าฟุตบอลก็ยังน้อย
รู้ไหม
เออบาวีมาเจ็ดบอลก่อนก่อนนี่
มัวเดี๋ยวรถไหลเงินต่างนู้น
อืม นี่เอาไงได้ล่ะนี่เอาปักมันนั่นเลย
โอ้ยใจเราเนาะ
โอ้ไว้ก็เดา
มันยังลงไงเลย
อืม
นั่นโอ้ปัก
ของ
โอ้โอ้ คือโม่ล็อกไม่รอดกับโม่เนื้อ
เออ ของเดาของเดา ต้นต้นนี้เนี่ยจะตรงตรงตั้งหมากของ ตรงตั้งรุ่นของไอ้เทียมจีน เพราะมันอะไรมันไม่เคยมีใกล้ตามตรงตลาดที่ รุ่นก็ตรงตรงบ้านเรา ผู้จัดการขึ้นไปลงกับว่าเจ้ากับวันนี้ประมาณยังรับรื่นเน่ ไม่รื่นก็รัดเลยวันนี้ ผมขับแทรกเตอร์มาป่าเดยไม่รู้นี่ผมมีใต้คลิปแทรกเตอร์อีกนี่ นี่ผมว่าแก้ปีไป จมรถอยู่แล้วนี่ แกก็ไม่มาที่ อ่าตรงนี้ก็ทำจุดไอ้นู้นกับไอ้แคมปิ้งแคมปิ้งแล้วก็ก็กางเต็นท์นอนนั้น ตรงนี้เราอยู่ในปูปูป้ายอดครับ เราอยู่ในปูป้ายอด พี่ได้รับไหม
ฮะ
พี่ได้รับไหม
เอาหน้าเตียงมัน
แทรกเตอร์ไม่มาที่ดูเอฟดี ผมต้องเก็บไปละตัวเดียว ว่างๆก็ปูป้ายอดก็ ปลาคิกปลาเมียน้อยมาได้ครับ เขาเปิดตลอดหยิบใช้ชั่วโมง นี่ผมหมายได้กันจนเรียบร้อยไหมครับเนี่ยผมพบได้กันจนแล้วนี่ว่า ไม่รู้ว่าได้ได้ไหมว่าจังไปกี่ไอ้เดี๋ยว ได้ถ้าเกิดหน้าตัวไม่มาแล้วครับ รับรองได้ว่าได้ตัวนี้ ไม่มียุบไม่มีแตกครับ ถ้าเกิด ไอ้กันจนหน้าร็อกกี้ เนี่ย เนี่ยพวกเอาตัวนี้ไปได้กันจนหน้า แต่อันนี้มันยาวแรงนะพวกเอาไปตัดเลย ไปไปตัด เนี่ยตัดเจ็บนี้ครับ ตัดเจ็บนี้เอาเจ็บนี้ก็ได้ ตัดเจ็บนี้ แล้วก็กล้องตัวครับอันนี้ไว้กลางใต้อีกตัวไว้กลางกว้างเนี่ยตำบันนี้ต้องกล้องตัวครับ กันจนหน้า คือถ้ามีไอ้ใบเบ็ดรถไถเดี๋ยวเขาไม่จ่ายเรียนติดต่อผมมาได้เลยครับปุ้ยเอามาทำกันจน ใบเบ็ดใบเบ็ดหน้ารถไถ ควันแบกกู้นี่แต่ว่ามันตูตูมันกดไม่แก่ก้าวนี่มันกินมันนะพี่น้องนะ เอ็กเตรียมจีนี่มันมันควันมันทำมาใหญ่เอง แต่นะมันดึงไม่ไก่มา มันดึงไม่ไก่ก้าว แต่มันทำควันเล็กมันนะผมบอกด้วยว่ารถ แต่ควันใหญ่ปะเนี่ยตักกันไม่มีกี้เลยครับ คือเราหลากดินกุดดินนั่นคือไม่กุดเดียวรองมันมันจะไม่มีกี้เลย มันจะเรียดเบอร์กันมาเลย รถไม่ได้หนึ่งปีที่แล้วควันไปห้าจุดแล้วพี่น้อง ควันไปห้าจุดแล้ว รถไม่กว่าได้จอดเลยบริษัทเรา คันนี้ระบายความร้อนด้วยว่าแดงครับ นำตอมว่าแดง ตอนดินครับอันนี้ขุดออกจากกลางกลางจึงอันนี้เลยก็แทรกเตอร์กวาด ขุดมาของมาแบบนี้แทรกเตอร์สีหลังแทรกเตอร์จะป้าไปเองครับจะกวาดเอง คือปรับพื้นที่ให้เบิ้ล ก็ทำไอ้เด็กกลางเต็นท์นอนกับแคมปิ้ง ก็แทรกเตอร์ไม่รู้มาไปได้ครับผมต้องเก็บไปแล้วโอเคครับคลิปนี้บ๊ายบายผมสวัสดีครับ